สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ สำเร็จแล้วครับกับการเพิ่มความบันเทิงสูงสุดในรถ Nissan X-Trail คันนี้ครับ คันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเป็น Tuner TV Digital ของ Asuka เข้าไปครับ ที่วิทยุเดิมของรถครับ นี่ครับ เราจะทำการกดปุ่มคาเมล่า3ครั้งครับนี่ครับ ครั้งที่1ครับ ครั้งที่2ครับ ครั้งที่3ครับ Tuner TV Digital ของ Asuka ก็จะปรากฏขึ้นมาเลยครับ ที่หน้าจอวิทยุเดิมของรถครับ
ผมทำได้ขับไป
ชัดแจ๋วครับ
ขับไปเถอะโอเค
ดังเบาจากพวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ
เราทำได้ เราทำได้
คันนี้ทำการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับขณะรถวิ่งนะครับ ดูได้ด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับ ท่านยังสามารถเล่นเป็นไฟล์วิดีโอได้ครับ ท่านสามารถโหลด USB หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไปยังไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ MKV ไฟล์ Hi-Def ต่างๆครับ ชัดแจ๋วครับ โอ้โห กระหึ่มเหมือนอยู่โรงหนังครับ ลงตัวครับกับความบันเทิงสูงสุดในรถ Nissan X-Trail คันนี้ครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ